สวัสดีค่ะทุกคน คลิปวันนี้พาทุกคนไปดูปีห้าเทอมสองกัน คาบเนี้ยจะเป็นคาบแรกที่เราได้เข้าเรียนในปีห้าเทอมสองนะคะ แต่จะเป็นคาบที่ไม่มีหนังสือไม่มีอะไรเลย เพราะว่าหนังสือที่สั่งมายังส่งมาไม่ถึง แล้วก็เป็นครั้งแรกที่จะได้เจอคุณครูคนใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันว่าปีห้าเทอมสองของเราเป็นยังไง คือวันเนี้ยตารางเรียนของเรามันเหมือนปีห้าเทอมหนึ่งเลยเว้ย ก็คือมีเรียนตอนเก้าโมงห้าสิบห้าถึง ประมาณบ่ายสามสิบห้านะคะ ก็คือจะเลิกเร็วกว่าเทอมที่แล้วนิดนึง เดี๋ยวพาไปดูกันว่าคาบวันเนี้ยเรียนอะไรบ้าง คือไม่รู้เลย แต่ว่าคาบนี้ก็คือพี่ๆบอกในห้องบอกว่าคุณครูโหด แล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไร สั่งการบ้านเยอะอะ เยอะจริง เพราะว่ามาถึงปุ๊บก็คือมีการบ้านให้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกัน ว่าแบบเรียนอะไรบ้าง แต่ก่อนไปเรียนคือขอกินวิตามินก่อน ก็คือจะกินวิตามินซีทุกเช้านะคะ เพื่อแบบ นั่นแหละเดี๋ยวป่วยอีกอะไรอย่างนี้ แล้วก็กินตัว fish oil นะคะ ก็คือเราอะซื้อถังแบบอย่างเงี้ย จากที่ไทยอะมาเลย ถังนี้อย่างเงี้ย เพราะว่ามันกินแบบกินเท่าไหร่มันก็กินไม่หมดอะเออจุใจดี เพราะว่าที่จีนส่วนมากไม่ค่อยแบบอยากซื้อวิตามินอะไรเงี้ย เพราะกลัวแบบซื้อมาแล้วมันผิดใช่ป่ะ ก็เลยหยิบมาจากไทยนะคะ เอามาเริ่ม คาบเนี้ยหนังสือก็ไม่มีเว้ย แล้วก็เลยต้องเอา iPad ไปเรียนอย่างเดียวใช่ป่ะ ซึ่ง iPad อะ ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนอกจากสมุดจดแล้วคือถ้าเกิดที่จีนอะถ้าไม่มีหนังสือแล้วคุณครูก็จะไม่ได้ส่ง PowerPoint ให้อะไรเงี้ยถ้าเราไม่ขอซึ่ง ก็เหมือนไปนั่งเรียนตัวเปล่าๆงงๆในห้องแบบนั่งนิ่งๆฟังคุณครูนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงอะค่ะเนี้ย เอาหนังสือเล่มนี้ไปด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ติดเล่มนี้มาก คดีฆาตกรรมในคฤหาสน์นะคะ สนุกมากทุกคน แต่เดี๋ยวเอาไปอ่านตอนกลางวัน ถึงห้องเรียนเป็นที่เรียบร้อยเร็วมากจากบ้านใหม่ นี่เดี๋ยวไปดูกัน ก็คือพี่อยากบอกว่าคาบเนี้ยคุณครูสุ่มถามบ่อยมาก เดี๋ยวไปดูกันว่าจะโดนไหม เป็นประวัติศาสตร์เพราะว่า เขาค่ะคนค่ะ เรียนเก้าโมงห้าเข้าเก้าโมงสี่สิบห้านะคะ อืมหยวนเลย ทุกวันเยอะมาก เออเราแค่หนึ่งหยวน คุณครูมีเช็คชื่อจริงๆด้วยก็คือให้สแกนโค้ดอันนี้ ใครไม่มาคำนี้ก็คือตุย
呃，一个是，还有一个是上面那个啊，陆文心，陆文心，新中请讲，方济学也学过大陆
เออเขียนให้ใครอ่านนะจริง
或者是。
พี่เขาถามอะไร
嗯，
ไม่ใช่
白灵心。
ไม่ใช่เราโว้ย
肾
ก็ที่มัน
临诊
ซิน
各自对应的
เออ ท่านหง
主症，
ถ้าเกิดว่าแบบมีอาการอะ
都把它分成
จะออกทางดวงตาก็คือ
虚实。
หัวใจ
寒、热，
หัวใจสีแดงหัวใจเป็นสีแดงส่วนกลางเป็นสีเขียวแล้วก็ผีตัวเหลืองฉัน
这叫五脏辩证。每一个脏，
กาแฟก็เป็นไฟ
就是我们从逻辑的角度来讲，啊，心有寒有热有虚有实，肝有寒有热有虚有实，脾有寒有热有虚有实，肺有寒有热有虚有实，肾有寒有热有虚有实。逻辑上是这样，但实际。
พักเบรก กี่นาทีสิบนาทีนะคะ ทุกคนคาบนี้ก็คือคุณครูแบบ
สิบหรือห้า
ไม่รู้อะคุณครูแบบเช็คชื่อสะบัดแล้วก็แบบเตียนหมิงสะบัดเตียนหมิงก็คือเรียกชื่อแบบสุ่มเรียกชื่อสุ่มสะบัดเลยก็ให้ตอบคำถามแบบสุดยอดคาบนี้ก็คือโหดจริงนะคะแถมไม่มีหนังสือก็มีแค่ iPad แค่เนี้ย เลิกเรียนแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงกันค่ะทุกคนอันนี้ก็คือรอโรงอาหารแบบโล่งนะคะถ้าไปกินตอนเที่ยงเลยคนมันจะเยอะ คือโรงอาหารคนเยอะมากอะแบบไม่มีที่นั่งอีกแล้วอะทุกคนดูดิคือต้องมายืนหาที่นั่งอะเรียบร้อยเรากินเป็นเส้นหมี่ผัดกุ้งอันนี้นะคะร้านนี้ที่มอ ปกติกินร้านนี้แต่วันนี้จะลองร้านข้างๆนะคะก็คือเป็นร้านแบบข้าวผัดแล้วก็ร้านบะหมี่ซั่วอะไรอย่างงี้ ทุกคนอันนี้ของเรามันจะเป็นแบบผัดหมี่อย่างเงี้ยเป็นเส้นกับกุ้ง แช่แล้วมันเป็นข้าวผัด
แต่ไม่รู้เหมือนกันมันเรียกว่าอะไรนะตอนแรก
มันคือ แหล่งรวมน้ำมัน ดูดิ
ข้าวคือแบบไว้ก่อนก็สั่งอันเดิมนะ
ตอนนี้เราแวะมา ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพราะว่าเราอยากกินชามะนาวก็เลยแวะมาซูเปอร์มาร์เก็ตมอล
请选择支付方式。
น่ากินแบบแพงป่ะเจ็ดจุดเก้าแปด
ขนมเริ่มเยอะนะคะ
มันเป็นมันเป็นบางอาหารมันคือโรลิ
เนื้อปลามันอร่อยมากเลยอะ
จริงเหรอ แล้วเป็นคนที่ไม่อินปลา
นั่งรอเรียนวิชาต่อไป
嗯，
เฮ้ยดูหน่อยสิ อ๋อเป็นแบบนี้เหรอ เอ๊ะมันดีอยู่นะ เอามาแบบ
จะมาลองโอริโอเขาบอกหลิงทาง ก็คือน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์จริงหรือ
อร่อยปะ ทำไมทำหน้างั้นอ่ะ
อร่อย ไม่ไม่กิน
ใช่
อร่อย
身上，呃，不仅是这个生理上面不方便，心理上面也受到打击。所以他的时候，所以说，嗯，他的这个在救助的时候独立性没有那么，当他断断掉的那么的时候，这个影响其实就是状态。那么他就会信任感就会就不有那么强，那么导致他在救助的过程当中，他的这个信任也不会有那么充足。那么对于我们来
ตั้งใจเรียนมาก คุณครูพูดอีกเรื่องทำอีกเรื่อง
岔开去讲一个题外话，那个时候。
เลิกเรียนแล้วแต่ว่าเดี๋ยวไปโรงอาหารกันก่อน เพราะว่าพี่ๆจะไปซื้อข้าวกินนะคะทุกคน เออ ขับมอไซค์ไปซื้อข้าว
เห็นไหมเหมือนของพี่เพยมาก
แก๊งเด็กแว้น ไปโรงอาหารชั้นสองนะคะ ซื้อข้าวกลับบ้านกัน พาพี่มาซื้อหม่าล่าเซียงกัวนะคะทารา ทุกคนเกิดเหตุมอไซค์หาย คือจอดมอไซค์ผิดที่แล้วยามก็เลยเข็นเอาไปไว้ไหนไม่รู้ ทุกคน รถมอไซค์หายจริงๆนะเนี่ย เออเขาไม่น่าเข็นมาตรงนี้ว่ะพี่ โอเคเจอมอไซค์ละ ครบทุกคนไปกลับบ้านกันครับ โอเค แล้วพวกเราก็ ไปไปไหนคะ
ไปเดินเล่นแถวบ้าน
กันต่อเพราะว่าอยู่ในห้องมันก็จะเฉาหน่อยแล้วเดี๋ยวไปเดินเล่นแล้วค่อยกลับมาทำข้าวเย็นกินกัน เดี๋ยวพาไปดูว่า วันนี้ข้าวเย็นเมนูเราจะเป็นอะไร
น่ากินมาก
คิดไว้แล้วคิดไว้แล้วทุกคน
เขาบอกว่าไม่มีคนต่อเล่นเลยกูก็เลยบอกว่าเออก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูข้างหน้างานกัน
เงียบมาก
กริบ
แล้วพวกเราก็มานั่งถ่ายรูปกันนะดูที่วางกล้องอะ
เท้าคือเกร็งไม่ไหว
งงมาก ทุกคนวิวตรงนี้มันดีมากมันแบบมานั่งปิกนิกได้อะแล้วมันก็เงียบมากเลยแม้แต่รถยังไม่มีอะคิดดู
ชิลเวอร์
สนามฟุตบอลยังไม่มีคนเตะอะ
แม่กูอวดว่าแม่กูมาแล้ว ฮะตอนเนี้ยนะ ใช่กูเดินไปเออแม่บอกมาแน่ๆเขาอวดว่าเขาเคยมาแล้ว
ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปซื้อ เนยถั่วให้เพื่อนก่อนนะคะที่ซูเปอร์มาร์เก็ต
เพราะว่าไม่มีเนยถั่วกิน
ใช่แต่ว่าตอนเนี้ยก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่หน้าสุดของถนนตอนนี้อยู่ท้ายสุดของถนนแล้วเดินกลับไปนะคะ ไปไปซูเปอร์มาร์เก็ตกัน
วันนี้ต้องได้เลิกกินขนมปังนะ
ยังไม่ได้ ด้วย <laughs> อึ้งอึ้งข้าวเย็นของพวกเรานั้นมี เนื้อย่างวากิวทาดาน่ากินปะ
สุดๆดูลายดิ
ละลายน้อยดิ แต่ว่ามาดูกันว่าพวกเราจะทำให้มันอร่อยหรือว่าทำให้มันชิบหายดูสภาพเพื่อนทำน้ำจิ้มแจ่วแล้วไม่อร่อยก็เลย
เอาไหม
เอาใหม่อีกถ้วยไม่เป็นไรจ้ะ
คือทำถูกแล้วนะ
อันนี้ก็คือเนื้อหมัก
อันนี้ตัวสูตรแล้วนะ
ที่เราทำเอาไว้นะคะทุกคนเราเอาแบบผงกาลิกอันเนี้ยแบบอร่อยมากแล้วก็ใส่ลงไปคลุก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 แค่นั้นแล้วเดี๋ยวก็ย่างเนื้อจบ
มาดูทำให้
ทดลองย่างเนื้อเป็นหมูกระทะเลย
อืม
อุ้ยอันนี้จุกสภาพตอนนี้ก็คือนั่งดูพี่นาคแล้วก็กิน
ขนมเต็มโต๊ะ
<laughs> จริงทุกอย่างกินหมดไปแล้ว โอเคตอนนี้เราได้ทำการอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเป่าผมกันก็คือก่อนเป่าอ่ะจะใช้อันนี้อุ้ย ก่อนเป่าจะใช้ตัวนี้ ฉีดก่อนลงผมเพราะว่ามันจะได้แบบกันความร้อนต่างๆ ที่อ่านมา ดอย แค่นี้พอคนอย่างงงว่าอย่างนี้คืออะไรอันข้างบนคือที่ตากผ้านะคะมันเป็น คือที่จีนอ่ะเขาชอบทำที่ตากผ้าไว้ในห้องอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือ เนี่ยค่ะข้างๆเตียงนอนเลย โอเคเรียบร้อยไดร์ผมเสร็จทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว วิตามินเสร็จแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะไปอ่านหนังสือกันนะคะ คือว่าเรามีแผนจะสอบ เอ เอส เค หก แล้วทีนี้เราก็เลยเออ อ่านสักหน่อยเดี๋ยวมันจะสอบไม่ผ่านนะคะ ก็คือเรามีไฟล์หนังสือ เอ เอส เค หก แล้วนี่ อันนี้ก็คือเดี๋ยววันนี้จะอ่านบทนี้ให้หมดหนึ่งบทนะคะ เราอะให้สัญญากับตัวเองไว้ว่าถ้าเราอ่านครบห้าบทเราจะซื้อ ไอ้นั่น Cry Baby ที่เป็นกล่องสุ่มอะหนึ่งอันหรือไม่ก็ชินจังหนึ่งอันนะคะ เพราะงั้นเราจะต้องรีบอ่านให้จบห้าบทเพื่อให้ได้กล่องสุ่มนั้นๆมา คือไปอ่านหนังสือกัน